สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกมเทพมรณะ วันนี้จะมาแจกโค้ดนะครับ ทั้งหมดที่มีอยู่ในเกมนะครับ แล้วก็ tier list ตัวละคร ตัวไหนดีนะครับ วิธีกรอกโค้ดนะครับเรากดไปที่รูปโปรไฟล์ครับ ตั้งค่าระบบ แพ็คแลกเปลี่ยนครับ โค้ดผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เรากรอกโค้ดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะได้ตั๋วสุ่มตัวละครมานะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ อันนะครับ แล้วก็จะได้ตัวละคร นะครับ เบียคุยะนะครับผม กดผสมได้เลยนะครับ สำหรับ tier list นะครับ ผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอให้นะครับผม tier list ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู tier สูงกันเลยครับผมก็จะมี แปด ตัวนะครับ ที่ควรรีหานะครับ ตัวที่หนึ่งก็คืออิจิโกะหัววัวครับ ตัวที่สองยามาโมโตะ เกนรินไซ ชิเงคุนิ ตัวที่สาม คูจิกิลูเคีย ตัวที่สี่แพนเทราตัวที่ห้าโคโยเต้ ตัวที่หก ฮิคิฟุเนะ คิริโอ ตัวที่เจ็ดซาเอลอพอลโล ตัวที่แปดเฮียซุบะอิจิเบนะครับ ในส่วน แปด ตัวนะครับ ของ tier สูงนะผมแนะนำให้รีหานะครับ ได้ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่อยู่ใน แปด ตัวตัวนี้นะครับ สามารถแบกทีม ได้ยาวๆนะครับ มาเดี๋ยวผมสุ่มดูครับว่าจะได้ไหมนะครับ สำหรับผมแล้วผมสุ่มก็จะได้พวกไม่ใช่เออไม่ใช่ tier สูงๆนะครับ จะเป็น tier พวกพวก S นะครับผม อ่าสำหรับวิธีการรี ไอ ดี นะครับ ให้เรากดมาที่ไอคอนด้านซ้ายจอครับ ที่สลับบัญชี พอเราสลับบัญชีเสร็จนะครับ มันก็จะออกมาหน้าตัวเกมแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ล็อกอินผ่าน ไอ ดี Guest นะครับ เพื่อเราจะได้รี ไอ ดี ได้ง่ายขึ้นนะครับผม อ่าสำหรับ รวมโค้ดเกมเทพมรณะ tier list และวิธีรี ไอ ดี ก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ